เพิ่งเริ่มเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แต่ไม่รู้จะจัดการกับการส่งพัสดุทีเดียวหลาย ๆ ชิ้นยังไงดี Kerry Tips วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือที่จะช่วยให้การจัดการพัสดุเนี่ยเป็นเรื่องง่าย เพราะที่ Kerry ของเรามีระบบ Easy Ship ซึ่งเจ้าระบบนี้นะคะ จะช่วยให้คุณลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ จัดการกับการส่งพัสดุได้อย่างง่ายดายโดยคุณลูกค้าสามารถเข้ามาใช้ระบบ Easy Ship ได้บนเว็บไซต์ของ KerryExpress พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับหน้าแดชบอร์ดแบบนี้ ตรงนี้นะคะก็จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับข้อมูลของพัสดุได้เลย เช่นการสร้างพัสดุช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งเขียนที่อยู่ลูกค้าทีละกล่อง แล้วถ้าไม่อยากออกไปส่งของเอง เราก็สามารถเอาข้อมูลที่เราสร้างพัสดุไว้เนี่ยมาปริ้นแล้วก็แปะบนกล่องพัสดุ แล้วกดเรียกเคอรี่เข้ารับพัสดุถึงบ้านได้เลย เลือกวันและเวลาที่อยากให้เข้ารับได้แบบตามใจ แถมส่งพัสดุเสร็จแล้วก็สามารถเช็คข้อมูลของพัสดุได้ ว่าเราส่งพัสดุไปกี่ชิ้น เลข tracking อะไรบ้าง แค่นี้เรื่องการส่งพัสดุก็เป็นเรื่องง่าย ถ้ามาใช้ระบบ Easy Ship จาก Kerry มาใช้ Easy Ship กันเยอะๆนะคะ แล้วชีวิตจะ easy ขึ้นอีกเยอะ